โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sela the Coder นะครับ วันนี้ก็มาเขียน EA กันต่อนะครับ โดยภาษา MQL5 นะครับ หรือ MQL5 เนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาใช้ Indicator ตัวอื่นนะครับ ซึ่งวิดีโอที่ผ่านมานะครับ เราก็ใช้ Moving Average เนาะสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาลองใช้ indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเทรดเดอร์เนาะคงจะรู้จักกับ indicator ตัวนี้เป็นอย่างดีเนาะโอเคนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในการทำ indicator ตัวนี้นะครับ ในการเรียกใช้ Bollinger Band นะครับสำหรับใน MQL4 นะครับ MQL4 เนี่ยมันจะสามารถเรียกใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ MQL5 เนี่ยมันจะเรียกใช้งานซับซ้อนกว่ากันนิดนึงนะครับสำหรับใน MQL4 เนี่ยเราใช้ว่า iband อย่างเงี้ยแล้วก็เรียกใช้ขึ้นมาผ่านตัวแปรได้เลยนะครับ แต่ว่าใน MQL5 เนี่ยเราต้องใช้เป็น array นะครับ เราต้องสร้างตัวแปร array ขึ้นมาเก็บก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเรียกแล้วก็เอาค่าจาก array เนี่ยขึ้นมาประมวลผลนะครับ ซึ่งสำหรับ MQL4 เนี่ยเราสามารถสร้างเป็นตัวแปรมาเก็บได้เลยนะครับ แต่ว่า MQL5 เนี่ยทำไม่ได้นะครับ เราจะทำยังไงนั้นก็ลองมาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ เราก็สร้าง array ขึ้นมาสำหรับเก็บค่า mid mid แล้วก็ upper lower นะครับ 3 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปร array ประเภท double นะครับ สร้างขึ้นมาเลย double ตัวนี้สร้างชื่อว่า mid นะครับ เป็นตัวแปรประเภท array นะครับ แล้วก็ double 3 ตัวนะครับ อันนี้เป็น upper เป็น array เหมือนกันนะครับ แล้วก็ double lower นะครับ เป็น array เหมือนกันนะครับ 3 ตัวปึ๊บพอเราได้ array 3 ตัวที่เป็น mid upper แล้วก็ lower เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการกำหนดการเซตค่าเข้าไปใน array นะครับ ก็ใช้คำสั่งว่า array set as series นะครับ set as series เซตเข้าไปในนะครับ ก็คือเซตเข้าไปในตัว array ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ mid เซตเข้าไปที่ mid ให้มีค่าเป็น true นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ mid upper นะครับ มีค่าเป็น true ปึ๊บ Lower เหมือนกันนะครับ มีค่าเป็น true โอเคปุ๊บ พอเราสร้างเซตเสร็จสำหรับการเก็บค่าตัวแปรขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สร้างตัวที่เป็น Bollinger Band นะครับสำหรับดึงค่า Bollinger Band นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ขอตั้งชื่อเป็น integer bb แล้วกันนะครับ ตั้งเป็น iband นะครับ symbol ก็คือคู่เงินปัจจุบันนะครับ คู่เงินไหนก็ได้ time frame ปัจจุบันนะครับ ที่เราเปิดใช้งานอยู่ period ครับก็คือ period ที่เราจะดึงค่ามาเซตตัว Bollinger Band นะครับ ตอนนี้มาตรฐานเลย 20 นะครับ ใครจะเร็วจะช้ากว่านี้ก็ได้นะครับ Shift ไม่เอานะครับ เป็นแท่งเทียนปัจจุบันนะครับ ไม่มีการเอาค่าเก่ามานะครับ Deviation อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่ปกติมันใส่มา 2 ก็เอา 2 ตามที่เขาเซตมาตาม indicator มาตรฐานแล้วกันนะครับปุ๊บ price ก็ใส่เป็น price close นะครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราได้ array 3 ตัวนะครับ เราให้มันเซตค่าได้นะครับ รับค่าเข้ามาเก็บได้ แต่ใน array ยังไม่มีค่านะครับ ยังไม่ได้เก็บค่าอะไรนะครับ เราก็จะให้ array แต่ละตัวเนี่ยมาเก็บค่าจาก Bollinger Band ครับ เพราะฉะนั้น ใช้คำสั่งว่า copy buffer ให้เข้าไปเก็บไว้ในตัวไหนนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ในตัว mid นะครับ เก็บไว้ในตัว mid ไม่ใช่นะครับ อันนี้ indicator handle นะครับ เราจะรับค่ามาจากตัวไหนนะครับ ก็คือรับค่ามาจากตัว bb นะครับปึ๊บ buffer number นะครับ ให้ไปเก็บไว้ที่ใน buffer อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็คืออันดับที่ 0 1 2 3 นะครับ ถ้าใครเขียนโปรแกรมจะรู้ว่า array นะครับ เขาจะไม่ได้เริ่มนับจากที่เลข1เนาะเขาเริ่มนับจากอันดับที่0นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาไปใส่ไว้อันดับที่0ปุ๊บ start ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ start ที่ตำแหน่งที่0นะครับ แล้วก็ integer count นะครับจำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับ ก็คือมี 3 ตัวนะครับ แล้วก็ double ให้ไปเก็บไว้ในที่ array ตัวไหนนะครับ ก็คือเก็บไว้ใน array ที่ชื่อว่า mid นะครับปึ๊บแล้วก็ lower กับ upper ก็ทำเหมือนกันนะครับ copy มา Copy buffer มาเป็น bb อันนี้เอาไว้ในอันดับที่ 1 นะครับ buffer ในลำดับที่ 1 เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นอันดับที่ 0 มันก็จะไปทับกันกับตัว mid นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอันดับที่ 1 แล้วก็ start position ที่ 0 แล้วก็จำนวนมีกี่ตัว มี 3 ตัวนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรไหนนะครับ เก็บไว้ในที่ array ชื่อว่า upper นะครับ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมว่า copy buffer เป็น bb ในอันดับที่ 2 เริ่ม start ที่ 0 แล้วก็จำนวนทั้งหมด 0 จาก 3 ตัวนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า lower นะครับปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เราก็ได้ค่า bb 3 ตัวมาแล้วนะครับ แล้วเวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ย เราจะดึง array ไปใช้งานมันก็จะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ อีกตัวหนึ่งเพื่อดึงค่า array ไปเก็บไว้ในตัวแปรเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะทำมาให้ยากทำไมเนาะ เพราะว่าตอนของ MQL4 เราสร้างตอนนี้เป็น upper แล้วก็มีใส่โหมด upper เซตค่าตรงนี้ไปได้เลยนะครับ คือสร้างตัวแปรขึ้นมา 3 ตัวที่เป็นอย่างเงี้ย ก็คือจบไปเลยนะครับ แต่ว่าใน MQL5 ก็ไม่รู้มันทำอะไรให้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นคอนเซปต์แบบ OOP นะ OOP Oriented Object Programming นะครับทำงานเหมือนเชิงวัตถุ ให้มองทุกอย่างเป็นวัตถุนะครับ มันจะเขียนง่ายนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเขียนโปรแกรมเนี่ยบอกเลยว่างงเต็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาสร้างตัวแปรนะครับขึ้นมาเก็บค่าของ middle ครับ เก็บค่าจาก array นะครับ ซึ่ง array เป็นตัวแปรประเภท double นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเป็น array ประเภทเก็บค่า double เราต้องสร้างตัวแปรที่เป็น double ขึ้นมารับค่านะครับ ฉะนั้นก็สร้างตัวแปร double ขึ้นมา บอกว่า mid อันนี้ตั้งชื่อว่า mid val แล้วกัน mid value เนาะ mid value เท่ากับ mid ที่เป็น array นะครับ แล้วก็ double up value ที่เป็น upper array นะครับ แล้วก็ double เหมือนเดิม lower ขอตั้งชื่อว่า low value แล้วกัน low value มารับค่าของ lower ที่เป็น array ปึ๊บ จบ เราก็จะได้ 3 ค่าของ Bollinger Band มาใช้งานนะครับ ซึ่ง 3 ตัวเนี้ยจะเป็นค่าที่เราจะเอาไปคำนวณ indicator ของเรานะครับ โอเค เสร็จแล้วลอง compile ดู error ที่ไหนสิอ๋อ เราไม่ได้ใส่ตำแหน่งนั้นนะครับ ตำแหน่งที่0นะครับ โอเค ลอง compile ใหม่ดูโอเคนะครับ เราต้องกำหนดตำแหน่ง pointer ให้มันด้วยนะครับ ของ array pointer ของ array ว่าเราจะดึงค่าจากตำแหน่งที่เท่าไหร่ อันนี้เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ตำแหน่งให้มันเนาะ เราไม่ได้ใส่ที่อยู่ให้มันว่าเราจะดึงข้อมูลมาจากอันดับที่เท่าไหร่ มันเลย error นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราลอง compile ดู เราลองมา run ดูปึ๊บ ในนี้เราก็จะเห็นเส้นครับ แต่เราไม่รู้ค่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ลองในตัวนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ นี่นะครับอ๋อไม่ได้สิ โอเค เราจะมาทำการคอมเมนต์เอาค่า Bollinger Band มาดูครับ upper band เท่ากับ up val นะครับ แล้วก็ปึ๊บ mid band middle band เท่ากับ mid val แล้วก็ lower band นะครับ เท่ากับ low val โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืม semicolon นะครับปึ๊บ ลอง compile ดู ไม่ error นะครับ มาดูที่หน้าตัวนี้ของเรานะครับ เรานี่นะครับ โอ้ติดกันบลึงถึงทื่นเลย ขอเคาะไปหน่อย แล้วก็จะใช้ backslash n นะครับ เป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ โอเค ขึ้นมาดูปุ๊บ นี่นะครับ เราก็จะได้ค่าของตัว Bollinger Band พวกนี้มาใช้นะครับ ลองเอาเมาส์มาชี้ดูก็ได้ครับ นี่ครับไม่ใช่ เอา BB ใส่ที่ไหนวะ Bollinger Band อยู่ใน Trend นะครับ Bollinger Band เอา Bollinger Band มาใส่ โอ้ย ทำไมเด้งมาหน้านี้ Diameter 20 นะครับ Deviation เท่ากับ 2 ครับ โอเค ตามที่เราตั้งไว้กดโอเค นี่นะครับ เราก็จะได้เส้น Bollinger Band มาลองเช็คค่าดูนะครับ เส้น mid มันจะอยู่ที่ 1.2158 ดู mid ของเรานะ 1.2158 นี่นะครับ เส้นบน 1.216 นะครับ upper ก็ 1.216 นี่นะครับ lower 1.215 อันนี้ 1.215 นี่นะครับ เราก็จะได้ ค่าของ indicator เอาไว้สำหรับคำนวณแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู แล้วก็เอาจริงๆก็แล้วแต่ระบบเทรดของแต่ละคนเนาะว่าจะมีเงื่อนไขเข้าซื้อขายยังไงนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้ Bollinger Band เป็นเงื่อนไข ในการเปิดออเดอร์ด้วย ซึ่งเทคนิคผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ Bollinger Band Stochastic RSI แล้วก็ ATR นะครับ หลักๆ 4 ตัว อ๋อแล้วก็ Moving Average อีก 2 เส้นนะครับ ในระบบของผม ซึ่งจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม รอดูรอติดตามชมในวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม